ก็สวัสดีครับอยู่กับผมช่างจรอุบลนะครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนหัวฉีดลองดูนะครับ มันจะวิ่งดีไหมนะครับ มันจะวิ่งดีไหมนะครับ นี่ครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับหัวฉีดหกรู J นะครับ มันจะมี มันจะมี ตัว J อยู่นะครับ ไม่เห็นนะครับ หัวฉีดหกรู J นะครับ นี่หัวฉีดเดิมนะครับ หัวฉีดเดิม แล้วก็จะมาใส่นะครับ ก็ประกอบเสร็จนะครับโฟกัสเลย ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เอามาใส่นะครับ ขันน็อตนะครับ ขันน็อต นี่ครับ ขันน็อตให้มันสุด แล้วก็เสียบเซ็นเซอร์นะครับ แก๊ปนะครับ มีเสียงแก๊ปนะครับ ถ้าไม่มีเสียงแก๊ป ก็ไม่ฮู้คือกันนะครับ มามาข้างพี <laughs> เอาถ่าย จับดีๆ นี่ก็เซ็นเซอร์ สายไฟหัวฉีดนะครับ เสียบกับ แก๊ปคือกันนะครับ ถ้าไม่แก๊ปไม่กับนี่ก็ไม่รู้คือกันนะครับ ตัวนี้ก็แก๊ปคือกันนะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่จังไดเนาะบัดนี้ ก็มาลองฟังเสียงนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ มาจะติดไหม มาลองสตาร์ทดูนะครับ มันจะติดไหม มาดูครับ มันจะ บิดติดมือไหมครับ มันอัตราเร่งมันจะดีกว่าเดิมไหมครับ มาลองดูไหมครับ โอ้ครับ อัตราเร่งดีกว่าเดิมนะครับ เวลาเราบิดคันเร่งนะครับ มัน ติดมือขึ้นนะครับ มันอัตราเร่งมันดีกว่าเรือนเดิมแล้วก็หัวฉีดเดิมนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มอากาศแล้วก็เพิ่มน้ำมันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับช่างจรอุบลก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
D J Chopin Remix.